สวัสดีค่ะลูกทัวร์ทุกท่าน พบกับไกด์แพรอีกเช่นเคยนะคะ พวกเรามาในนามบริษัททัวร์พี่แพร Go to Travel ก่อนอื่น ไกด์ขอแนะนำคนขับรถของเรากันในวันนี้ก่อนค่ะ พี่สมทรงนั่นเองค่ะ วันนี้ไกด์แพรจะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ อันเป็นที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเอง อันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันคร่าวๆนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือที่เรียกสั้นๆว่าอยุธยา ตั้งอยู่ภาคกลาง เป็นเมืองหลวงเก่าของไทย สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1893 ค่ะ โดยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ในเวลา 417 ปีที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะ มีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด 33 พระองค์จาก 5 ราชวงศ์ด้วยกันค่ะ มีราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ปราสาททอง และราชวงศ์บ้านภูหลวงค่ะ นับเป็นราชธานีของไทยที่มีอายุที่ยืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยล่ะค่ะ จังหวัดนี้มีคำขวัญว่า ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา เลอคุณค่ามรดกโลก สำหรับตราประจำจังหวัดนะคะ จะเป็นรูปหอยสังประดิษฐานอยู่บนพานแว่นฟ้าภายในปราสาทใต้ต้นหมันค่ะ ภูมิประเทศอยุธยานะคะ เป็นที่ลุ่มไม่มีภูเขาแต่มีแม่น้ำสายใหญ่คือ แม่น้ำป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลมาบรรจบกันในลักษณะล้อมรอบเมือง ตัวจังหวัดก็เป็นเกาะที่มีบ้านเรือนปลูกเรียงรายหนาแน่นตามสองข้างฝั่งแม่น้ำค่ะ อยุธยานะคะ ห่างจากจังหวัดกรุงเทพมหานครประมาณ 76 กิโล มีเนื้อที่ประมาณ 2,556 ตารางกิโลเมตรค่ะ การปกครองมีทั้งหมด 16 อำเภอด้วยกันค่ะ มีอำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอนครหลวง อำเภอภาชี อำเภอบ้านแพรก อำเภอบางซ้าย อำเภอบางไทร อำเภอลาดบัวหลวง อำเภอบางบาน อำเภอมหาราช อำเภอบางปะหัน อำเภอเสนา อำเภออุทัย อำเภอบางปะอิน อำเภอผักไห่ อำเภอท่าเรือ และอำเภอวังน้อยค่ะ อาณาเขตนะคะ ทิศเหนือติดกับจังหวัดลพบุรี จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดสระบุรีค่ะ ทิศใต้ติดกับจังหวัดปทุมธานี และจังหวัดนนทบุรี ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดสระบุรี และทิศตะวันตกติดกับจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ ค่ะ ไกด์ก็พอได้เล่าประวัติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ลูกทัวร์ได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปไกด์ขอเข้าสู่ช่วงวัดใหญ่ชัยมงคล สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปกันในวันนี้ค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคล ตั้งอยู่ที่ 40/3 หมู่ 3 ตำบลคลองสวนภู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ประวัติความเป็นมาของวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคล เดิมชื่อว่าวัดป่าแก้ว หรือวัดเจ้าพระยาไทย ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสัก ตามข้อมูลประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสำนักของพระสงฆ์ที่ไปบวชเรียนมาตั้งแต่สำนักพระวรรณรัตน์มหาเถระในประเทศลังกาค่ะ คณะสงฆ์ที่ไปศึกษาพระธรรมวินัยเรียกนามนิกายในภาษาไทยนี้ว่าคณะป่าแก้ว วัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดป่าแก้วค่ะ ต่อมาคนเลื่อมใสบวชเรียนพระสงฆ์นิกายนี้ จึงมีการตั้งอธิบดีสงฆ์นิกายนี้ เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์มีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายขวา คู่กับพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นอธิบดีสงฆ์ฝ่ายคันธธุระมีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายซ้ายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดเจ้าพระยาไทย สันนิษฐานว่ามาจากที่พระเจ้าอู่ทอง ทรงสร้างวัดป่าแก้วขึ้น ณ บริเวณที่สร้างซึ่งได้ถวายพระเพลิงพระศพของพระเจ้าแก้วพระเจ้าไทย หรืออาจจะมาจากการที่วัดนี้เป็นที่ประทับของพระสังฆราชฝ่ายขวา ซึ่งในสมัยโบราณเรียกพระสงฆ์ว่าเจ้าไทยนั่นเองค่ะ ฉะนั้นพระเจ้าไทยจึงหมายถึงตำแหน่งพระสังฆราช วัดใหญ่ชัยมงคล ยังมีความผูกพันกับประวัติศาสตร์สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วยค่ะ กล่าวคือในพุทธศักราช 2135 เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงทำศึกยุทธหัตถีชนะพระมหาอุปราชแห่งพม่าที่ตำบลหนองสาหร่าย เมืองสุพรรณบุรีค่ะ ทรงสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ การสร้างพระเจดีย์อาจจะสร้างเสริมพระเจดีย์เดิมที่มีอยู่ หรืออาจจะสร้างใหม่ทั้งองค์ก็ได้ค่ะ ไม่ได้มีหลักฐานแน่นอน ขนานนามว่าพระเจดีย์ชัยมงคล แต่ราษฎรเรียกว่าพระเจดีย์ใหญ่ ฉะนั้นนานวันเข้าวัดนี้จึงมีชื่อเรียกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองค่ะ ทว่าเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง บ้านเมืองถูกกองทัพพม่าเผาทำลาย วัดใหญ่ชัยมงคลจึงถูกทิ้งร้างไปในที่สุด ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์จึงมีการบูรณปฏิสังขรณ์และมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาดังเช่นในปัจจุบัน ลูกทัวร์คะ ตอนนี้เราได้ถึงวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปเที่ยวชมภายในวัด ขอให้ลูกทัวร์เช็คสัมภาระและของมีค่าในรถก่อนลงจากรถด้วยนะคะ ลูกทัวร์คนไหน ต้องการน้ำ ยาดม พัด บอกไกด์แพรได้เลยค่ะ ไกด์จะนำไปให้ลูกทัวร์เองค่ะ จุดแรกที่ไกด์จะพาลูกทัวร์ไปชมนะคะ นั่นก็คือเจดีย์ใหญ่ชัยมงคล อยู่ทางด้านหลังของไกด์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งองค์เจดีย์ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสี่เหลี่ยม กว้างด้านละ 32.40 เมตร สูง 15 เมตร และมีเจดีย์ทิศตั้งอยู่ที่ 4 มุม สูงองค์ละ 12 เมตร ถัดจากฐานจะเป็นฐานแปดเหลี่ยม จนถึงองค์ระฆัง ซึ่งรวมความสูงองค์เจดีย์จากฐานถึงยอดได้ 62.10 เมตรค่ะ บริเวณฐานทิศตะวันออกและทิศตะวันตกถูกขุดลักลอบเข้าไปถึงแกนกลางพระเจดีย์ทำให้องค์พระเจดีย์เกิดความเอียงไปทิศทางตะวันตกเล็กน้อยค่ะ จากการสำรวจด้านในโดยกรมศิลปากร พบว่ามีพระเจดีย์องค์เดิมอยู่ด้านใน ซึ่งถูกสร้างก่อหุ้มไว้ และยังพบกรุกระดานหินชนวน สำรวจแล้วพบแต่หัวกะโหลกลิงหนึ่งหัวเท่านั้น ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าพระเจดีย์ประธานนี้ เดิมสร้างจากเจดีย์ขนาดเล็กก่อน ครั้นพอสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็ทำการก่อหุ้มสร้างเสริมพระเจดีย์ให้สูงใหญ่ขึ้น เช่นทุกวันนี้ค่ะ ลูกทัวร์คะ สามารถถ่ายภาพและเดินชมได้ตามสบายเลยนะคะ อีก 10 นาทีเราจะไปชมจุดอื่นกันต่อค่ะ ลูกทัวร์คะ จุดต่อไปที่เราจะไปชมคือพระอุโบสถนั่นเองค่ะ เดิมสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติกรรมฐานรวมทั้งประกอบพิธีกรรมต่างๆค่ะ พระอุโบสถหลังนี้นะคะ เคยถูกใช้เป็นสถานนัดพบของเหล่าขุนนางนำโดยขุนพิเรนเทพและพรรคพวก ซึ่งมาเสี่ยงเทียนเพื่อจะเป็นนิมิตหมายในการไปปราบขุนวรวงศาและท้าวศรีสุดาจันทร์ วิธีการเสี่ยงเทียน คือการฟันเทียนขึ้นมา2เล่ม เล่มหนึ่งแทนตัวขุนวรวงศากษัตริย์ที่นักวิชาการหลายท่านไม่นับรวมว่าเป็นหนึ่งในกษัตริย์อยุธยา เทียนอีกหนึ่งเล่มนะคะ ก็จะแทนตัวเทียนราชาค่ะ หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์อันหลบหลีกปัญหา การแย่งชิงบัลลังก์และไปบวชอยู่ที่วัดราชประดิษฐาน และจุดเทียนขึ้นพร้อมกัน แต่เทียนเล่มที่เป็นตัวแทนของขุนวรวงศามีเหตุให้ดับลงก่อน จึงถือว่าการล้มล้างจะเป็นผลสำเร็จ ภายในพระอุโบสถนะคะ ก็มีพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ค่ะ ส่วนที่เป็นองค์พระประธานนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูป ซึ่งมีลักษณะเด่น คือปั้นด้วยหินทรายตลอดทั้งองค์นะคะ ส่วนที่เป็นจีวรก็จะถูกลงรักปิดทองประดับแก้ว ส่วนที่ไม่ใช่จีวรนั้นเว้นว่างเป็นเนื้อหินทรายที่สวยงาม สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ลักษณะเป็นพระ ปางมารวิชัยหรือว่าปางสะดุ้งมารนั่นเองค่ะ ค่ะ และที่สุดท้ายที่ไกด์จะพาไปชมนะคะ ก็คือวิหารพระพุทธไสยาสน์ค่ะ เมื่อเดินผ่านประตูทางเข้าด้านในนะคะ ก็จะพบวิหารพระพุทธไสยาสน์อยู่ทางซ้ายมือ ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ซึ่งสร้างขึ้นในแผ่นดินของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อใช้เป็นที่สักการะบูชา และปฏิบัติพระกรรมฐาน พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ในปีพุทธศักราช 2508 ค่ะ รูปแบบอาคารเป็นลักษณะวิหาร สันนิษฐานว่ามีประตูทางเข้าอยู่2ช่องทาง ด้านเหนือ ปัจจุบันก็ได้สูญสิ้นไปหมดแล้วค่ะ ภายในอาคารมีหน้าต่างสี่เหลี่ยมเพียง4บาน เสาของอาคารเป็นลักษณะกลมปรากฏร่องรอยบัวหัว เสาที่ประดับอยู่บนยอดองค์พระประธานของวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อันเป็นด้านหน้าของวัด ภายหลังได้รับการปฏิสังขรณ์ค่ะ ลักษณะของพระพุทธไสยาสน์ลักษณะจะเป็นสีขาว ห่มคลุมด้วยจีวรตลอดทั้งล่าง ประดิษฐานอยู่บนพื้นที่เดิมของพระวิหารเก่าในอดีต พอเดินต่อไปตามทางเดินนะคะ ก็จะพบศาลเจ้าพ่อสิทธิชัย ซึ่งตั้งอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ก่อนที่เราจะจบทริปกันในวันนี้ ไกด์อยากแนะนำของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เด็ดๆ ดังๆ ให้ลูกทัวร์ไปฝากคนที่บ้านกันนะคะ มีโรตีสายไหมค่ะ โรตีสายไหมเป็นขนมหวานขึ้นชื่อของเมืองกรุงเก่า และยังเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของตำบลขานหาม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีส่วนประกอบหลักอยู่2ส่วนนะคะ คือแผ่นแป้ง และส่วนไส้ที่เป็นน้ำตาลเคี่ยว ทำเป็นเส้นๆ เวลาทานก็จะเอาแผ่นแป้งมาห่อส่วนน้ำตาลที่เป็นเส้นๆค่ะ เดิมโรตีสายไหมเป็นขนมหวานของชาวไทยมุสลิมที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ปัจจุบันกลายเป็นของฝากที่นักท่องเที่ยวหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานิยมแวะซื้อกลับไปฝากลูกหลานที่บ้านค่ะ ร้านที่ไกด์แนะนำเลยนะคะ ต้องเป็นร้านแม่ชูศรีโรตีสายไหมอยุธยาค่ะ ค่ะ และยังมีพวกชุดขนมมงคลต่างๆ ที่ขึ้นชื่อของเมืองกรุงเก่า ได้แก่ ทองหยิบ ทองหยอด เม็ดขนุน และฝอยทอง เมนูขนมหวานเหล่านี้ เป็นขนมหวานโบราณที่มีต้นกำเนิดจากประเทศโปรตุเกส โดยมารีกีมา หรือท้าวทองกีบม้า ซึ่งได้เข้าไปรับราชการในพระราชวังตำแหน่งหัวหน้าห้องเครื่องต้น ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ ได้นำวิธีมาปรับประยุกต์สอนให้แก่คนไทยในสมัยนั้น และสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ทองหยิบ ทองหยอด เม็ดขนุนและฝอยทอง เป็นขนมโบราณที่อยู่ในชุดขนมที่ใช้ในงานมงคล เพราะถือเคล็ดที่ชื่อขนมขึ้นต้นด้วยทอง อาจจะนำไปสู่ความร่ำรวย ร้านที่ไกด์แนะนำนะคะ ต้องเป็นร้านขนมไทยแม่มนทาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งในสมัยอยุธยา ทำให้ได้รู้ประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา และยังมีสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าที่น่ามาท่องเที่ยวค่ะ และวันนี้ไกด์แพรขอจบทริปทัวร์วัดใหญ่ชัยมงคลไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ไกด์ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าลูกทัวร์จะกลับมาใช้บริการบริษัททัวร์ของเราในอีกครั้งค่ะ วันนี้ไกด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ